สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นปี 2005 นะเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะฮะก็ดูรถกันที่จังหวัด เลยนะฮะอำเภอวังสะพุงนะใครภายในคันนี้ก็แต่ง VIP แล้วนะฮะก็ภายในก็แจ๋วๆเลยคันนี้สำหรับท่านใดมองหารถราคาไม่แพงคันนี้นะฮะปี 2005 แต่ง VIP นะฮะคันนี้ก็น็อตไม่ขยับไม่ผมรู้สึกว่าจะ 270,000 นะคันนี้ มาแนะนำเครื่องดีช่วงล่างดีนะฮะ ก็ นะสำหรับท่านใดมองหารถไว้ทำรถบ้านรถ camper van นะรับนักเรียนคันนี้ก็เหมาะเลยนะฮะ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 315,000 บาทครับ
Okay. Yeah.
นะฮะ รถใหม่ก็วิ่งประมาณ 270,000 นะเอกสารพร้อมโอนนะฮะพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ